နှစ်ခုထွက်တယ်မလား
มื้อนี้สิมาหัก
အဲ နှစ်ခု ထွက်တယ်
ดอกทิวลิปให้เบิ่งจ้าหักปีกไก่เป็นดอกทิวลิปนะจ้า
ဟင် လောစားလောစား
หักแบบนี้เป็นข้อปอกลงมาแบบนี้นะจ้า
အေးကျူသွားမမပြန်မကျူသွား
นี่คือดอกทิวลิป ทิวลิปปูอุ้ยได้เลยชิมาเสืออันนี้น้องมันหักหรอมันพังหรอจ้าอันนี้เอาไม้นะจ้ะหักมาแบบนี้หาคอมันพอหาคอได้แล้วเราก็ค่อยกดลง
ကျူ နေ မလုံးနိုင်ဘူး
ก็ดึงอันนี้หน่อยน่ะมันจะมีอันน้อยกับอันใหญ่เนาะจ้ะดึงอันนี้น้อยออก
လက်အားတော်တော်ပြင်းမှရတယ်နော်
อันนี้น้อยก็มีขอคือกันจ้ะก็ดึงออกเนาะ
တသက် ကြီးလောက်တာ
เป็นดอกทิวลิป
อืมမလုံးနိုင်
นี่เนาะ
ငါလေး ဒီမှာနှစ်ချောင်းရှင်းပါ
นี่ อันนี้อันน้อยๆเอาออกมันจะเป็นขอของมัน
လက်ချောင်းလောက်ယူပေးပါ
เอาไหมนะจ๊ะเฮ็ดซ่าๆเนาะเอาอันใหญ่ๆเอานี่นะจ๊ะมันเป็นปีกไก่แบบนี้เนาะหาตรงนี้เป็นขอมันนะจ๊ะหักลงจังซี่แล้วก็หาขอมันหาขอมันจังซี่กดลงกดปีกไก่ลงมันจะมีอันน้อยกับอันใหญ่หักอันน้อยออก
လောက်ကြည့် ဘယ်လိုလဲ မ လိုက်ကြည့်
อืม
ဒီလို
หักอันน้อยออกอันน้อยก็จะมีขอคือกันจ้ะหมุนหักได้เลยก็หมุนหมุนมาแบบนี้มันจะเป็นดอกทิวลิป
အော် ခဏလေး ဒီလိုနော်
เดี๋ยวสิหักอีกอันเบิ่งอีกอันนึง
နှစ်ချောင်းထွက်လာတယ်
นะจ๊ะ
မတွေ့ဘူး
ထွက်တယ်နှစ်ချောင်းထွက်အောင်ထိုးလိုက်
เอาอันน้อยออกสิปาดให้เบิ่งนะจ๊ะสิปาดให้มันเป็นดอกตุ
အဲ့အောင်မ အဲ့အော င် မတေးသေး လေးကို
่มๆดอกคือจังดอกทิวลิปนะจ๊ะกดลงมา
တေးသေးလေး ကိုထုတ်လိုက်
အရေးပေါ်မထွက်တာ
นี่มันก็จะเป็นดอกทิวลิปตุ่มแบบนี้จ้ะเอาไปทอดมันสิเป็นดอกทิวลิป
တော့ဒီတေးသေးလေးကိုထုတ်တာ
ทอดก่อนนะจ๊ะมันก็สิเป็นดอกทิวลิปเนี่ย
အောင် ဒီမ ရခင် မှာဒီလဲနဲ့
พอน้องหักแล้วนะจ๊ะมันจะมันจะปาดได้หลายแบบปาดแบบยาวๆที่เอาใบมันก็นำก็ได้
စားမှာ မော်နော်
ဥစားမှာ
ဟုတ်ဘာလို့လဲဆိုတော့
เอาเป็นแบบนี้ก็ได้จ้ะเนี่ยนี่ว่าเป็นเป็นเป็นแบบนี้ก็ได้
မရ အဲ့လိုခိုင်းတာ
ဒီမှာဒီဘက်တယိုနေဘက်တ ယိုရှိ တယ်
เป็นตุ่มเป็นดอกทิวลิปนี่คือดอกทิวลิปนะจ๊ะ
ထုတ် လည်းမရ အောင်အာသေးဆိုင်ရ
หักปีกไก่เป็นดอกทิวลิป
ဒီဘက် လဲသေးဆိုင်ရ တာလေဒီဘက်လဲမှလုံးဝမရတာဟာ
အဲဒီဘက်ဆိုင်
เวลาลูกค้าสั่งกะสั่งบ่คือกันจ้ะบางคนก็สิเอาใบบางคนก็สิบ่เอาใบจ้ะนี่ก็จะเป็นตุ่มเป็นดอกทิวลิปจ้ะเนี่ย
ဒီပဲ နော်
งามบ่เป็นไปเฮ้ยน้องพาหัดให้น้องเฮ็ดจะเป็นตุ่มๆดอกทิวลิปถ้าเอาไปทอดนะมันจะเป็นมันจะเป็นดอกทิวลิปจ้ะ
လေဒီဘက်တေအောင်မဆောင်တော့
อันนี้ก็สิเป็นดอกทิวลิปหมดละจ้ะทั้งเบิดเขาเอิ้นว่าหักปีกไก่เป็นดอกทิวลิปด้วยจ้ะพอไปทอดแล้วมันจะเป็นดอกทิวลิป
ဈေးတယ်မိုင်း
สดๆ
ဒါဘယ်လိုလုပ်လဲ
ทิวลิป ญี่ปุ่นเอิ้นคนญี่ปุ่นเขาจะเอิ้นทิวลิป
မလိုက်
ตากีสร้างคิเรเดสกา อุ้ยทำไม
เอ้ยมันออกปวดดิ
ทำไม ทำไมน้องหักผิดอันหรือเปล่า ถืออยู่
นี่อันนี้น้อย
โอ้ นี่จ้ะน้องมันหักผิดผิดปีกติว่ามันน้อยกว่าตาเกีย
อืม
เพิ่มฝึกอีกหน่อยหนึงก็จะเป็นนั่นมันมันมุนโพดมันบ่เป็น เฮ็ดซ่าๆแม่ขอของมันแม่ตะกี้ มันแม่ เป็นลง
ကောင်းလားဟုတ်တယ်
โอเค ซอยกันหักจ้ะซอยกันหัก อีกหน่อยเพิ่นก็บ่กินหรอกจ้ะ สิไปทอดนอนนี่ ดอกทิวลิป ต้องใส่น่องอัน
ဟုတ်တယ် လေ
หักพิษพิษอันจ้ะอันน้อยๆใส่เอาหักไหมด้วย หักเกาะ
อย่า อืม
ဝိုင်းမေဒီဘက်က
ใส่เด็กกิมาสกา
นี่ไงหาเกาะมา
อืม
ပုတ်ဘာ ပုတ်
เออนั่นแหละ
อันนี้
เมียนอันนี้แต่ตัวนี้มันบ่ออกเบิด บัดที่มันก็เลยบ่งาม
อืม
นี่จ้ะโอเคเบิด นี่
ချစ် လိသေးပဲ
จะเป็นดอก เป็นริ้วที่ทิวลิปปัว
ဒါဘယ်လိုစားမလဲ
เอาไปทอดเดี๋ยวสิทอดให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ